Because sometimes many things missing. ดูสิ Here. <laughs> โอ้ แล้วก็เห็ดเข็มทอง โหระพาค่ะคุณแอน โหระพาค่ะ โหระพาห้าค่ะ กะเพราค่ะ กะเพราห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ค่ะ กะเพราห้า ชะพลู ชะพลูสาม คะน้า คะน้าสาม ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งสาม พริกขี้หนู พริกขี้หนูห้าค่ะ พริกค่ะ พริกห้าค่ะ พริกแดง เห็ดค่ะ เห็ดห้าค่ะ เห็ดห้าค่ะ ทุเรียนค่ะ ของกลางค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีห้าค่ะ มะม่วงเปรี้ยวค่ะ สองหมากค่ะ มะเขือพวงค่ะ สามค่ะ ข่าห้าค่ะ สี่ลูกค่ะ น่าจะ 2 โลเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 เอาทำไมเกินมาอันนึง เดี๋ยวนับใหม่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ไม่เกินค่ะ ตามนี้ค่ะคุณแอน นะ Bird chili ห้า Rose chili ห้า โหระพา ไม่ใช่ Small egg สาม ฮัลโหล Holy basil ฮัลโหล สาม Sweet basil สาม Coriander ห้า Lemongrass 20 Galanga ห้า คะน้าสาม Chinese kale ค่ะ Morning glory สามค่ะ Green papaya 2 กิโล 46 กรัมค่ะ ทุเรียนสองกล่องค่ะ มะม่วงสองลูกค่ะ ครึ่งโล แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ ห้าแพ็ค ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแอน โอ้ เบิ่งดู ได้อะไรมาบ้าง ตะรัน เดี๋ยวนะคะ นะ เดี๋ยวสิไล่สู่ฟัง มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง กะเพรานะทุกคน สาม สี่ ห้า กะเพราห้า โหระพา ไหน โหระพา โหระพา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โหระพาห้าจ้า ใบกุ้ยช่าย ใบกุ้ยช่ายสาม ผักบุ้ง ผักบุ้งสาม คะน้า คะน้าสาม อันนี้อะไร ตอร์ปิโด <laughs> บ่แม่นตอร์ปิโดเด้อค่ะทุกคน ก็คือว่าน้ำแข็งจ้ะ น้ำแข็งเนาะ เพื่อรักษาคุณภาพของผักให้สดเสมอ มะเขือ ใส่ละ มะเขือ มะเขือสาม นี่จ้ะ มะเขือสาม แล้วก็มะเขือพวง มะเขือพวงสาม ดูดิในโพย มะเขือพวงสาม ข้าวโพดอ่อน ข้าวโพดอ่อนห้าค่ะทุกคน แล้วก็บักพริก แม่อีพิมพ์ แม่อีพิมพ์นะคะ ห้าซองค่ะ ห้าซอง โอเคจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งในโพยเกินเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวดูในโพยก่อนเนาะ แต่ว่าทุกอย่างกะโอเช่กะโอเช่ ข้าวโพด มีบักเขือ บักเขือ เบิ่งในแผ่นใหญ่นี่เด้อทุกคนเอ้ย เบิ่งในแผ่นใหญ่เด้อค่ะ อันนี้มันวันที่เท่าใดเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ 13 นะคะ วันที่ 13 เป็นของวันที่ 13 Small eggplant อันนี้เนาะ คุณแอนเนาะ แล้วก็บักเขือมีแล้ว baby corn มีแล้ว Chinese ครับ อันนี้ แล้วก็ใบกุ้ยช่ายสามอัน แล้วก็ โอ้ย อันนี้ 7 ออย 29 นะคะ ห้าอัน แล้วก็ค่าส่ง Chinese kale นี่คือ Chinese kale ค่ะ Chinese kale ก็คือว่าคะน้านะคะทุกคน สามอันนะคะ โอเคจ้ะ บัดนี้เพิ่นคือบ่ได้ลงบิลโหระพามาให้เนาะ บัดนี้เนาะ โหระพากับอันกะเพราเพิ่นบ่ได้ลงมาในบิลเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่ตู้สิได้ไปบอกเพิ่นเนาะ โอเคจ้ะ